เหรียญละ หนึ่งพัน บาท รับซื้อ ห้าบาทครุฑ เก้าเหลี่ยม ซื้อจริงจ่ายจริง สวัสดีครับ ผมป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี คลิปนี้ป.ปาจะมาประกาศรับซื้อนะสำหรับเหรียญห้าบาท เก้าเหลี่ยมครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ เอฟ ซี ฮะเหรียญห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะฮะอืมก็ต้องบอกว่า มาวันนี้นะฮะป.ปามีจุดสังเกตให้ดูนะฮะป.ปารับซื้อสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ดูจุดจ่ายตังค์ เอฟ ซี ฮะดูจุดจ่ายตังค์เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะ เอฟ ซี ฮะก็ปกติธรรมดานะฮะ ปกติธรรมดาเนี่ยเหรียญ อ่าห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เก้าเหลี่ยมนะฮะเออปกติก็จะซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละสามสิบนะฮะอืมสามสิบสูงสุดเนี่ยก็ป.ปาเคยทำไว้ไม่ผ่านการใช้งานก็น่าจะตกเหรียญละ ร้อยร้อยกว่าบาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะแต่วันนี้ป.ปามีจุดให้ดูนะฮะอืมมีจุดให้ดู ถ้าใครเจอแบบนี้ป.ปายินดีจ่ายเหรียญละ หนึ่งพัน บาทอ่ะเดี๋ยวป.ปาจะพา เอฟ ซี มาดูจุดจ่ายตังค์เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ครับ เอฟ ซี ฮะก่อนดูจุดจ่ายตังค์เหรียญ หนึ่งพัน บาทเนี่ยป.ปาฝากสักนิดหนึ่งนะฮะกดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เอฟ ซี ฮะขอสักคนละกำลังใจนะฮะกดไลค์และกดแชร์กับช่องของป.ปาด้วยโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะจุดจ่ายตังค์เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะฮะให้ เอฟ ซี ดูแค่จุดนี้ ครับ เอฟ ซี ฮะลองไปสังเกตดูนะฮะเหรียญห้าบาทครุฑของท่านเนี่ย เป็นเหรียญที่ใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบนี้หรือเปล่านะฮะ ใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบนี้หรือเปล่า นะฮะลองสังเกตดูปากเอ่ยจะงอยจมูกเอ่ยดวงตาเอ่ยนะฮะ หน้าผากมีรอยอ่าเส้นย่นอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี นะเออ ขอให้ดูแค่นี้ เอฟ ซี ฮะถ้าเจอป.ปายินดีจ่ายถ้าใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบนี้ยินดีจ่ายเลยนะ หนึ่งพัน บาทถ้าเหรียญของท่านไม่ผ่านการใช้งานนะแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็เรื่องธรรมดานะก็อาจจะลดหลั่นกันไปหลักร้อยจะกี่ร้อยตามความสมบูรณ์แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆจ่ายทันทีฮะใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์แบบนี้เหรียญละ หนึ่งพัน บาท โอเคเนาะใครที่มีนะฮะป.ปายินดีจ่ายเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวช่องทางการติดต่อป.ปาวาง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ตรงหัวมุมด้านบน ประมาณนั้น